คุณรู้หรือไม่แค่เรื่องรองเท้าทำให้นักฟุตบอลคนนี้ลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นนัดสุดท้าย คลิปนี้มีคำตอบครับ ในปี 2004 ในเกมกับเชลซี เกมที่สนามเปียกลื่น เพราะฝนตกหนัก เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันสั่งให้เดียโก้ฟอร์ลันใส่สตั๊ดยาวในการไปลงเล่น แต่กองหน้าชาวอุรุกวัยไม่ได้ทำตามคำแนะนำของป๋า และเลือกที่จะใส่สตั๊ดสั้น เพียงไม่กี่นาทีหลังที่เขาถูกเปลี่ยนตัวลงมา แต่เขาได้โอกาสทองที่จะจบสกอร์ แต่ลื่นล้มและพลาดไป และล้มอีกครั้งในจังหวะถัดมา ฟอร์ลันวิ่งไปข้างสนามเพื่อจะเปลี่ยนรองเท้า แต่ป๋าเฟอร์กี้เห็นทัน และคว้ารองเท้าคู่นั้นโยนทิ้ง พร้อมสั่งให้เขาเล่นต่อจนจบเกม และนั่นคือแมตช์สุดท้ายของเดียโก้ฟอร์ลันในสีเสื้อปีศาจแดง แต่คำว่าอย่าขัดใจป๋าดูเบ็คแฮมดังแค่ไหนป๋ายังจับมันขายซะนี่